จ้าวฝูตอนที่ 126 กระตุ้นโลกา ที่โต๊ะยาวในห้องโถงของตระกูลหลี่ หัวหน้าตระกูลหลี่ได้นั่งอยู่ที่เบาะนั่ง พร้อมด้วยหลี่ไปฉิงที่นั่งถัดจากเขา และบริเวณรอบๆโต๊ะนั้นก็มีสมาชิกคนสำคัญของตระกูลหลักของตระกูลหลี่อยู่ด้วย จากนั้นหัวหน้าตระกูลหลี่ก็กล่าวออกมาด้วยความสำแดงอย่างจริงจังว่า ตอนนี้ผู้สืบทอดแห่งต้าฉินได้เปิดเผยถึงความโหดเหี้ยมของเขาแล้ว เขาจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายทั่วทั้งโลก กลุ่มต่างๆกำลังพยายามสืบสวนเรื่องผู้สืบทอดแห่งต้าฉิน และตระกูลหลี่เองก็ควรจะเตรียมตัวให้พร้อม หลังจากทั้งหมดนี้ต้าฉินจะมีอำนาจมากจนเกินไป และแม้กระทั่งสี่ตระกูลใหญ่ของจีนก็ต้องระวังเรื่องต้าฉินอย่างมาก และผู้สืบทอดต้าถังที่อ่อนแอกว่านั้นก็ควรจะทำเช่นเดียวกัน บอกข้ามาสิว่าท่านคิดว่ายังไง คนนั่งถัดจากหลี่ไปชิงเป็นชายวัยกลางคน ซึ่งเป็นหัวหน้าตระกูลสายเลือดอีกรายหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นเนื่องจากหลี่ไปชิงได้รับมรดกของต้าถังทำให้สายเลือดอื่นๆทั้งหมดต้องยอมรับสายเลือดของหลี่ไปชิง เมื่อนึกย้อนกลับไปที่ฉากก่อนหน้า ใบหน้าของชายผู้นี้ก็ค่อนข้างซีดลง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าตระกูลสายเลือดหลักของตระกูลหลี่ ตระกูลสายเลือดหลักของเขานั้นบริสุทธิ์มาก และเขาก็มีบางส่วนของโชคชะตาต้าถัง เช่นนี้แล้ว เขาจึงได้ยินเสียงคำรามที่ครอบงำจากโชคชะตามังกรของจ้าวฝูด้วย ในเวลานั้น เขารู้สึกราวกับว่ามีมังกรดำที่โหดร้าย ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายหมื่นเมตรข้างหน้าเขา และกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ก็ทำให้จิตวิญญาณทั้งตัวของเขาสั่นสะเทือน เขาจึงได้กล่าวขึ้นมาว่า ข้าคิดว่าเราควรพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับผู้สืบทอดมรดกต้าฉิน อย่างน้อยที่สุดเราต้องไม่กลายเป็นศัตรูกับเขา แน่นอนว่าเหล่าบรรดาผู้ที่มีสายเลือดหลักที่ได้ยินเสียงคำรามของมังกร พวกเขาก็ค่อนข้างหน้าขาวซีดแล้ว พวกเขาไม่สามารถต้านทานความหวาดกลัวภายในจิตใจของพวกเขาได้เลย ดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงพยักหน้า แล้วก็แสดงความเห็นด้วยกันทั้งหมด เมื่อเห็นว่าพวกเขาทุกคนแสดงออกมาอย่างขี้ขลาด คนตระกูลหลักของตระกูลหลี่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้พูดออกมาด้วยความโกรธว่า ดูสิว่าคนโง่คนไหนกำลังทำอยู่ เรามีสมบัติของจักรวรรดิต้าถังที่เราเรียกว่าจักรวรรดิสวรรค์ ซึ่งเราก็มีมานานแล้ว นี่เราจำเป็นต้องกลัวต้าฉินอยู่หรือไม่ เพราะที่แท้จริงแล้วนั้น คนผู้นั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลอิงเลย เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว คนอื่นๆต่างก็รู้สึกกล้าและมั่นใจมากขึ้นมา แต่ก็ยังไม่สามารถลืมความบาดเจ็บที่ถูกมังกรแผดเสียงทิ้งเอาไว้ ในขณะนี้หลี่ไปฉิงก็ยิ้มออกมาเบาๆ และลุกขึ้นยืน ขณะที่เขากล่าวว่า ข้าเชื่อว่าแม้ว่าต้าฉินนั้นจะเป็นอันตรายแต่ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ความสนใจกับพันธมิตรและศัตรูตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำการอัปเกรดหมู่บ้านขั้นสูงให้เป็นเมืองและดีที่สุดถ้าเราทำเช่นนี้ก่อนที่จะมี4ตระกูลใหญ่ๆแม้ว่าประมาณ 70% ของโชคชะตาของจีนนั้นจะได้รับการรวบรวมโดยต้าฉินแล้วแต่มันก็ยังเหลือประมาณ 30% อยู่แม้ว่า 30% นี้จะมีลักษณะไม่มากแต่ก็ยังเป็นจำนวนมหาศาลและทั้งหมดนี้ก็เป็นของผู้สืบทอดมรดกจีนตระกูลหลี่ต้องไม่ละทิ้งชะตาชีวิตที่เหลืออยู่ บรรดาผู้ที่ได้ยินคำพูดของหลี่ไปฉิงทั้งหมดต่างก็พยักหน้าและพวกเขาก็ยอมรับในสิ่งที่หลี่ไปฉิงพูดต่อจากนั้นก็มีคนกล่าวว่า ข้าคิดว่าผู้สืบทอดของต้าฉินนั้นต้องมีความขัดแย้งกับตระกูลอิงเป็นแน่และตอนนี้ตระกูลอิงก็ยังหาคนดังกล่าวไม่พบเขาต้องมีเหตุผลที่ดีแน่ที่จะไม่เข้าร่วมกับตระกูลอิง หลายคนก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ถึงอย่างนั้นปัญหาหลักก็คือไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้สืบทอดมรดกต้าฉินเลยพวกคนในตระกูลอิงทั้งหมดต่างก็ไม่รู้ว่าใครคือผู้สืบทอดของมรดกต้าฉินหลังจากได้มีการอภิปรายบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมการประชุมก็ได้ข้อสรุปลงหลังจากที่ทุกคนออกไปก็เหลือเพียงหัวหน้าของตระกูลหลี่และหลี่ไปฉิงเท่านั้น ทัศนคติของตระกูลหลี่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของมังกรที่น่าสะพรึงกลัวและการแสดงออกของพวกเขานั้นก็กังวล ในขณะที่ถอนหายใจออกมาและกล่าวว่า ฉิงเอ๋อตอนนี้ตาฉินได้ครองอันดับหนึ่งในประเทศจีนไปแล้วมันอันตรายกว่าฝ่ายอื่นมากและมันก็เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของเรา ข้าว่าเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ หลี่ไปฉิงก็พยักหน้าอย่างจริงใจและกล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้วท่านปู่หัวหน้าสายเลือดของตระกูลหลี่ก็ได้ขจัดความวิตกกังวลของเขาลงแล้วด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาสองปู่หลานก็ได้พูดคุยกันอีกนานหลังจากนั้นหลี่ไปฉิงก็ไปดูแลเรื่องอื่นๆต่อท่านปู่ที่ได้ดูหลี่ไปฉิงเดินออกไปเขาก็ได้นึกย้อนถึงตัวเองซึ่งเขาก็รู้สึกพึงพอใจมากที่ได้หลานชายมาคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์และก็ไม่ต้องเสียใจอีกต่อไป เขาหวังเพียงว่าหลานชายของเขานั้นจะสามารถกลายเป็นจักรพรรดิในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ยืนอยู่ระหว่างทางสายตาของคุณปู่ที่เป็นหัวหน้าตระกูลหลี่ก็เย็นชาลงเมื่อเขาได้พูดว่า บัตเลอร์ไปค้นหาผู้สืบทอดมรดกที่ยิ่งใหญ่ของต้าฉินด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีพ่อบ้านที่อยู่ข้างนอกก็เดินเข้ามาและพยักหน้าก่อนจะเดินออกไป จากนั้นก็มาพูดถึงตระกูลอิง สำหรับตระกูลอิงในตอนนี้พวกเขาเกือบจะบ้าไปแล้วพวกเขาได้พยายามค้นหาเกือบทุกหนทุกแห่งแต่ก็ยังไม่สามารถหาผู้สืบทอดของต้าฉินเจอได้เลยพวกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะไม่สนใจที่จะค้นหาอย่างช้าๆเลยแต่ผู้สืบทอดของพวกเขานั้นกลับลึกลับเป็นอย่างมากทำให้พวกเขาเกิดอาการช็อกแล้วก็ช็อกไปตามๆกันในตอนนี้ตระกูลอิงต่างก็มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นนับตั้งแต่จ้าวฝูได้รับโชคชะตามรดกจากครั้งก่อนตระกูลอิงก็ได้รับความสนใจจากจีนทั้งหมดและตอนนี้ก็ยิ่งเป็นเช่นนั้นมากขึ้นกว่าเดิมในเวลานี้เองมีหลายร้อยสายลับกำลังติดตามตระกูลอิงอยู่ คนที่ได้รับมรดกบรรพบุรุษของพวกเขาตอนนี้ได้รวบรวมโชคชะตาของจีนไว้ซึ่งนำพวกเขาไปสู่ความรุ่งโรจน์และทำให้พวกเขากลายเป็นจุดสนใจของทั้งโลกนี้แต่ถึงอย่างนั้นคนคนนั้นก็ยังคงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับตระกูลอิงอยู่อีก สำหรับผู้สืบทอดผู้นั้นที่ได้รับมรดกต้าฉินและก่อให้เกิดความวุ่นวายดังกล่าวนี้แต่เขากลับไม่ยอมเข้าร่วมกับตระกูลอิงเลยนี่ไม่ได้แปลว่าเขากำลังตบหน้าตระกูลอิงอยู่หรอกหรอ ในความเป็นจริงนี้สายเลือดของตระกูลอิงส่วนใหญ่ได้จัดเตรียมแผนชั่วร้ายไว้กับผู้สืบทอดแล้วพวกเขาต้องการหาคนคนนั้นและหาหนทางที่จะสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษของพวกเขาเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างกันในตอนนี้ก็คือผู้สืบทอดมรดกต้าฉินนั้นทำให้ต้าฉินเป็นจุดสนใจของทั้งโลกโดยที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลยนั่นแสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษของเขาคนนั้น ด้วยความสามารถของคนคนนั้นแล้วเขาสามารถทำได้มากกว่าทุกคนในตระกูลอิงอีกทุกๆคนได้มองลงไปที่สายเลือดหลักของตระกูลอิงและคิดว่าถ้าคนผู้นั้นสามารถนำต้าฉินไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ตระกูลอิงจะต้องพิจารณาให้เขาสืบทอดมรดกนี้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามผู้สืบทอดมรดกต้าฉินที่แท้จริงนั้นกลับปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัวตนและแน่นอนว่าคนคนนั้นจะต้องอยู่ปลายสุดของพวกเขาเป็นแน่ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วหัวหน้าตระกูลอิงบางคนก็พร้อมที่จะคุกเข่าลงและขอร้องให้คนคนนั้นปรากฏตัวถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความน่าอับอายเกินไป และถ้าไม่ใช่สำหรับตระกูลใหญ่ๆอื่นๆพวกเขาก็น่าจะทำอะไรบางอย่างไปบ้างแล้ว จนถึงตอนนี้ก็มีเพียงข้ออ้างเล็กน้อยว่าตำแหน่งของผู้สืบทอดมรดกต้าฉินนั้นอยู่บนพื้นฐานของทิศทางที่โชคชะตาของจีนได้ไหลลงมาจากนี้คนก็ได้อนุมานว่าเขาอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของภูมิภาคกลาง อย่างไรก็ตามพื้นที่ทางตอนเหนือของภูมิภาคกลางนั้นเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และพื้นที่ทั้งหมดนั้นก็เป็น5เท่าของพื้นที่ทั้งโลกแม้ว่าจะมีทิศทางทั่วไปแต่ก็ยังคงเป็นเหมือนการมองหาเข็มในกองหญ้าอยู่ดี ไม่ว่าจะอย่างไรตามพื้นที่ทางตอนเหนือของภูมิภาคกลางได้กลายเป็นดินแดนต้องห้ามของกลุ่มทั้งหมดแล้วเพราะพวกเขาทั้งหมดรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอาศัยอยู่ที่นั่น จบลงไปแล้วนะคะอีกหนึ่งตอน เดี๋ยวจะขออธิบายเบื้องต้นนิดนึงตั้งแต่ที่อ่านมาเนี่ยคืองงมากๆนะคะ พอดีว่า ตอนนี้เป็นตอนที่อ่านแล้วไม่ได้ใจความเลยไม่รู้เรื่องเลยที่อ่านให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยคืออ่านแล้วสรุปให้ฟังนะคะเพราะว่า บทแปลมาเนี่ยวกไปวนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยใช้คำพูดที่ถ้าอ่านก็คือไม่รู้เรื่องอะค่ะอันนี้คือมาตีเป็นคำพูดของตัวเองให้คุณผู้ฟังนะคะมันอาจจะล่าช้าหน่อยหรืออาจจะไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้คือยูซี่พยายาม ใช้คำพูดที่เป็นภาษาของเราแล้วอะที่ฟังแล้วรู้เรื่องนะคะถ้าใครที่ไปอ่านแบบว่าไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์จีนจริงๆเหมือนยูซี่เนี่ย คือแน่นอนว่าไม่เข้าใจเลยนะคะดังนั้นเนี่ยยูซี่จะขออธิบายถึง4ตระกูลใหญ่ของจีนนะคะที่อยู่ในนิยายเรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์จีนจริงๆเนี่ยมี4ตระกูลใหญ่หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ ก็ สำหรับ4ตระกูลใหญ่ที่จากนั่งอ่านมาแล้วคือค้นกลับไปค้นหาเนี่ยค้นหาไม่ได้แล้วก็จะได้ชื่อมาอยู่แค่2ตระกูลนะคะมีตระกูลอิงกับตระกูลหลี่โดยใน4ตระกูลนี้นะคะก็จะได้รับมรดกจักรพรรดิทั้ง4ตระกูลเลยเดี๋ยวจะไล่มาเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง1เลยคือตระกูลอิงได้รับมรดกต้าฉินโดยจ้าวฝูนะคะพระเอกของเรื่องซึ่งตระกูลอิงเนี่ยเป็นตระกูลของแม่พระเอกก็คือแม่ของจ้าวฝูอันดับที่2เป็นตระกูลหลี่ได้รับมรดกต้าถังคนที่ได้รับก็คือ หลี่ไปฉีที่ได้กล่าวไปในตอนต้นของตอนนี้นะคะส่วนตระกูลที่3จำชื่อตระกูลไม่ได้ไม่ได้เปิดย้อนเข้าไปอ่านถ้าใครที่จำได้หรือรู้ก็มาบอกยูซี่หน่อยละกันเดี๋ยวยูซี่จะสรุปให้ใหม่นะคะตระกูลที่3เนี้ยได้รับมรดกต้าฮั่นคนที่ได้รับก็คือหลิวเย่ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยตระกูลที่4ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรไม่ได้เปิดย้อนไปดูอีกนะคะได้รับมรดกต้าโจวคนที่ได้รับก็คือจีเฉินหมิงนะคะซึ่ง4คนนี้ก็คือจะเป็นตัวหลักของตระกูลซึ่งจะต้องเหมือนอย่างกับมาแย่งมรดกแย่งโชคชะตาเพื่อจะได้ให้เป็นที่1ของประเทศจีนนะคะอันนี้ก็คร่าวๆเนาะพอยูซี่ก็เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ของจีนน่ะแล้วพออ่านแล้วคือมันไม่ประติดประต่ออ่ะ ทุกคน แล้วไม่รู้จะสรุปยังไงให้ทุกคนเข้าใจอ่ะอันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจของยูซี่นะถ้ายูซี่เข้าใจผิดตรงไหนเนี่ยทุกคนสามารถมาคอมเมนต์อธิบายบอกยูซี่ได้ แล้วเดี๋ยวยูซี่จะไปแก้ไขมาสรุป ให้ฟังใหม่แล้วกันสำหรับ4ตระกูลใหญ่นี้นะคะอันนี้คือเบื้องต้นเนาะเผื่อคนที่ฟังมาแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนยูซี่อ่ะนี่อ่านเองยังไม่รู้เรื่องนะเอาจริงๆยังงงๆอยู่เลยอ่ะถ้างั้นฝากไว้ตอนนึงก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าจะมาลงให้ใหม่เดี๋ยวขอไปอ่านอีกก่อนเพราะว่าไม่รู้เรื่องจริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ